สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sading Film ค่ะ คลิปนี้จะมาสปอยการ์ตูนแอนิเมชันแนววิทยาศาสตร์กันบ้างนะคะ กับเรื่อง Super Nine อัจฉริยะพลิกโลก เป็นการ์ตูนจากค่ายหนัง M Picture ฉายเมื่อปี สองพันเก้า เป็นเรื่องราวของกลุ่มตุ๊กตาผ้าที่นักวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นมนุษย์คนสุดท้ายได้สร้างขึ้นมา บนโลกที่ล่มสลายจากการทำลายของเครื่องจักร ตุ๊กตาผ้าจึงต้องหาทางเอาตัวรอดจากเครื่องจักรที่จ้องเล่นงาน ที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวเองหลายเท่า เพื่อนๆที่ชอบหนังแนววิทยาศาสตร์ก็ลองดูเรื่องนี้ดูนะคะ ว่าโดนใจเพื่อนๆหรือเปล่า ต่อไปก็จะเป็นการสปอยหนังของทางช่องเรา ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ เก้าคือตุ๊กตาผ้าที่ถูกนักวิทยาศาสตร์สร้างขึ้นมา ซึ่งนักวิทยาศาสตร์คนนั้นเป็นมนุษย์คนสุดท้ายบนโลกที่ล่มสลายนี้ เนื่องจากถูกทำลายโดยเครื่องจักรและ The Machine ก็คือปัญญาประดิษฐ์ที่นักวิทยาศาสตร์คนนั้นสร้างขึ้นมาที่มีความฉลาดเป็นกฎ แต่ขาดความรู้สึกนึกคิดจึงเป็นเหตุให้สังหารมนุษย์ทุกคน เพราะ The Machine เกิดการต่อต้านมนุษย์ทำให้นักวิทยาศาสตร์รู้แล้วว่า การสร้าง The Machine เป็นเรื่องที่ผิดพลาดและเขาก็อยากจะแก้ไขเรื่องที่เกิดขึ้น จึงสร้างตุ๊กตาผ้าที่มีจิตวิญญาณ มีความรู้สึกนึกคิดเหมือนมนุษย์ขึ้นมาทั้งหมด เก้า ตัว ซึ่งแต่ละตัวก็มีลักษณะนิสัยแตกต่างกันไป และการที่ตุ๊กตาผ้ามีจิตวิญญาณได้นั้น ก็เกิดจากนักวิทยาศาสตร์คนนั้นนั่นแหละ ที่ใส่จิตวิญญาณของตัวเองลงไปในตุ๊กตาผ้าแต่ละตัว คือ หนึ่ง จะมีนิสัยขี้กลัวที่สุดในกลุ่ม และด้วยหนึ่งถูกสร้างก่อนละมั้ง จึงได้เป็นผู้นำของกลุ่ม สอง เป็นนักประดิษฐ์ของกลุ่มที่มีความฉลาดและแก่ที่สุดในกลุ่ม สาม และสี่ เป็นคู่แฝดที่ไม่พูดแต่สื่อสารกันด้วยจิต มีนิสัยชอบเก็บข้อมูลและสืบค้น เวลาถ่ายทอดความทรงจำให้คนอื่นรู้ก็จะใช้การฉายภาพให้ดู ห้า เป็นคนใจดีและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น หก เป็นนักวาดภาพที่เหมือนจะรู้อะไรบางอย่าง แต่สติไม่ค่อยดีและชอบพูดเป็นปริศนา เจ็ด เป็นเหมือนนักรบหญิงของกลุ่ม เพราะเธอมีความกล้าหาญและว่องไวที่สุดในกลุ่ม แปด ตัวใหญ่และมีพละกำลังมากสุดในกลุ่ม แต่ไร้สมองและชอบคล้อยตามหนึ่งเสมอๆ เก้า สมาชิกคนสุดท้ายของกลุ่มที่มีนิสัยช่างสงสัยและชอบทดลอง และตอนที่เก้าตื่นขึ้นมานั้น โลกไม่มีสิ่งมีชีวิตที่หายใจได้เหลือเลย ที่อยู่อาศัยก็ล้วนแต่เป็นซากปรักหักพัง เขาพบว่าตัวเองอยู่ลำพังในห้องของนักวิทยาศาสตร์คนนั้นนั่นแหละ และมีวัตถุครึ่งวงกลมที่มีสัญลักษณ์อยู่ด้านบนตกอยู่ใกล้ๆ ซึ่งก้าวไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ด้วยนิสัยของก้าวเขาจึงเก็บวัตถุครึ่งวงกลมนี้ติดตัวไปด้วย ระหว่างที่ก้าวมองลงมาจากห้องนักวิทยาศาสตร์ ก้าวได้เจอสองที่กำลังหาของอยู่ ก้าวจึงลงไปหาสอง เพื่อให้แน่ใจว่าเป็นพวกเดียวกัน และทำให้ก้าวรู้ว่ายังมีคนอื่นๆอีก ยังไม่ทันที่สองจะพาก้าวไปรู้จักคนอื่นๆเลย ก็มีหมาเครื่องจักรผ่านมาแถวนั้น สองให้ก้าวไปซ่อนตัว ส่วนตัวเองก็ต่อสู้กับหมาเครื่องจักรจนถูกจับตัวไป แถมหมาเครื่องจักรยังเอาวัตถุครึ่งวงกลมที่มีสัญลักษณ์ไปด้วย ก้าวเองก็ได้รับบาดเจ็บที่แขนจากหมาเครื่องจักรที่พยายามจะจับเขา ห้าที่กำลังส่องกล้องได้เห็นก้าวนอนสลบอยู่ จึงพามาที่หลบภัยของเขาและซ่อมแขนให้ ที่นั่นก้าวได้เจอหนึ่งกับแปด ก้าวได้ขอร้องให้พวกเขาไปช่วยสองกลับมา โดยหนึ่งที่ขี้กลัวอยู่แล้วปฏิเสธที่จะไปช่วย เพราะการถูกหมาเครื่องจักรจับไปต่อให้ไม่ตายแต่สำหรับหนึ่งก็ถือว่าได้ตายไปแล้ว และหนึ่งได้เล่าเรื่องราวเมื่อครั้งอดีตให้ฟังเผื่อว่าเก้าจะรู้สึกกลัวขึ้นมาบ้าง ว่าตอนที่ทั้งแปดคนได้ตื่นขึ้นมาบนโลกนี้ ทั้งคนและเครื่องจักรต่างต่อสู้กันทำให้ห้าได้รับบาดเจ็บเสียตาไปหนึ่งข้าง พวกเขาจึงต้องหาที่หลบภัยเพื่อซ่อนตัว และการต่อสู้ก็ดุเดือดขึ้นเรื่อยๆจนทุกอย่างถูกทำลาย และเหลือเพียงหมาเครื่องจักรหนึ่งตัวกับกลุ่มตุ๊กตาผ้าของพวกเขาเท่านั้น แต่เก้าคิดว่าสองมีโอกาสรอดมากกว่าถ้าพวกเขาไปช่วยเก้าจึงได้ชวนห้าให้ไปช่วยสอง ทั้งคู่เดินไปตามทางที่หมาเครื่องจักรวิ่งไป แล้วก็พบว่าสองยังมีชีวิตอยู่ แต่ถูกขังกรงอยู่ในรังของหมาเครื่องจักร และตอนนี้มันกำลังง่วนกับการเอาวัตถุครึ่งวงกลมเสียบกับแท่นอะไรสักอย่าง ขณะที่เก้ากับห้ากำลังช่วยสองให้ออกจากกรงขัง หมาเครื่องจักรดันได้ยินเสียงก๊อกแก๊ก และพุ่งเข้าโจมตีกลุ่มตุ๊กตาผ้าทันที ขณะที่กลุ่มตุ๊กตาผ้ากำลังตกที่นั่งลำบาก เจ็ดก็โผล่มาช่วยไว้ได้ทัน และทำลายหมาเครื่องจักรทิ้ง ทุกคนต่างดีใจที่ได้เจอหน้ากันอีกครั้ง แต่เก้าดันซนเอาวัตถุครึ่งวงกลมไปเสียบกับแท่นที่หมาเครื่องจักรทำไม่สำเร็จ พอสองหันไปเห็นเก้าทำอย่างนั้นก็พยายามที่จะร้องห้ามแล้วเอามันออกมา แต่ไม่ทันเสียแล้วสองเคราะห์ร้ายโดนดูดวิญญาณไปก่อน ผลคือ The Machine ตื่นขึ้นและพยายามจะจับทุกคนมาดูดวิญญาณ ทำให้เจ็ดต้องพาห้ากับเก้าหนีมาที่ที่เจ็ดใช้ซ่อนตัว ที่นั่นเก้าได้เจอคู่แฝดสามกับสี่ที่กำลังสืบค้นและเก็บข้อมูลเกี่ยวกับ The Machine จนเกิดสงครามระหว่างมนุษย์กับเครื่องจักร แต่ข้อมูลที่คู่แฝดสืบค้นนั้นไม่มีข้อมูลของวัตถุครึ่งวงกลมที่มีสัญลักษณ์อยู่เลย เก้าจึงวาดสัญลักษณ์ให้คู่แฝดดู ซึ่งห้าจำได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ที่หกชอบวาดบ่อยๆ เก้ากับห้าจึงกลับไปที่หลบภัยของหนึ่งเพื่อหาคำตอบจากหกว่าเขารู้อะไรบ้างเกี่ยวกับสัญลักษณ์นี้ ขณะที่เก้ากับห้ากำลังไปหาคำตอบ ด้าน The Machine ก็สร้างเครื่องจักรออกไปไล่จับกลุ่มตุ๊กตาผ้า เครื่องจักรเจอที่หลบภัยของหนึ่งแต่ด้วยความช่วยเหลือกันของกลุ่มตุ๊กตาผ้าทำให้ทำลายเครื่องจักรได้ และเจ็ดที่ตามมาช่วยก็พาทุกคนมาที่ที่ซ่อนตัว คู่แฝดให้พรรคพวกดูข้อมูลที่เกี่ยวกับสัญลักษณ์ที่คู่แฝดหามาได้ ทำให้พอเดาได้ว่าวัตถุครึ่งวงกลมก็คือ สื่อกลางที่ดูดวิญญาณออกจากร่าง ซึ่งเป็นสาเหตุที่ตุ๊กตาผ้ากลุ่มนี้มีจิตวิญญาณของนักวิทยาศาสตร์ทำให้กลุ่มตุ๊กตาผ้ามีชีวิตขึ้นมาและเครื่องจักรจะไม่หยุดสังหารมนุษย์จนกว่ามนุษย์จะตายหมดนั่นก็รวมถึงตุ๊กตาผ้ากลุ่มนี้ด้วย ขณะที่แปดทำหน้าที่เฝ้ายามเหมือนที่เคยทำ The Machine ก็ส่งเครื่องจักรมาจับตุ๊กตาผ้าอีกแล้ว มันจับแปดไปก่อนและยังจะเข้ามาจับคนอื่นๆอีก แต่เจ็ดมาเห็นซะก่อนและเข้าขัดขวางทำให้ถูกจับตัวไป ส่วนเก้าที่พยายามจะช่วยเจ็ดจากการถูกจับดันช่วยไม่สำเร็จ แต่ก็ทำให้เครื่องจักรเสียหายบางส่วนจนล่าถอยไป เก้าขอร้องทุกคนให้ร่วมมือกันไปช่วยเจ็ดกับแปดกลับมา ทุกคนตกลงที่จะตามเก้าไปช่วยยกเว้นหนึ่งที่ขี้กลัว และโทษว่าเป็นเพราะเก้าที่ทำให้เกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมาซึ่งเก้าที่รู้สึกผิดอยู่แล้วที่เป็นสาเหตุให้เพื่อนๆเดือดร้อน ยิ่งทำให้เก้าฮึกเหิมที่จะช่วยเพื่อนๆกลับมา สุดท้ายหนึ่งก็ตามทุกคนไปที่รัง The Machine อยู่ดี เพราะเขาเองก็คงกลัวการอยู่คนเดียวมากกว่า พอไปถึงปากทางที่จะลงไปถึงรัง The Machine เก้าให้ทุกคนรออยู่ด้านนอกทางออก ถ้าเขายังไม่กลับออกมาให้ทำลายรัง The Machine ทิ้งซะห้าที่สังเกตว่ารัง The Machine มีน้ำมันอยู่จำนวนมาก จึงคิดแผนได้ว่าเมื่อไหร่ที่ก้าวออกมา ห้าจะเป็นคนจุดไฟและให้สัญญาณกับเพื่อนๆ ให้ช่วยกันดันถังน้ำมันให้กลิ้งลงไประเบิดด้านล่าง ขณะที่เก้าลงไปช่วยเพื่อนที่ถูกจับตัวมา แปดก็ถูกดูดวิญญาณไปแล้วต่อไปก็ถึงตาเจ็ดซึ่งเก้าก็ช่วยเจ็ดไว้ได้ทันก่อนที่จะโดนดูดวิญญาณ ทั้งสองหนีไปที่ทางออกที่เพื่อนๆรออยู่ พอเก้ากับเจ็ดใกล้ถึงทางออกห้าและเพื่อนๆทำตามแผนที่วางไว้ จากนั้นรังของ The Machine ก็ระเบิดตุ้ม ทุกคนต่างดีใจที่จบเรื่องวุ่นๆได้ โดยไม่ต้องหลบซ่อนอีกต่อไป แต่ The Machine ดันรอดมาได้จับห้าดูดวิญญาณไปก่อนเพื่อนทำให้กลุ่มตุ๊กตาผ้าต้องวิ่งหนีตายไปที่สะพาน ด้วย The Machine ตัวใหญ่น้ำหนักเยอะทำให้สะพานที่ไม่แข็งแรงอยู่แล้วหักพังลงมา และขัง The Machine ติดอยู่กับสะพาน แต่ The Machine ดันคว้าหกติดมือไปด้วย ก่อนที่หกจะถูกดูดวิญญาณหกได้บอกบางอย่าง ที่เก้าตีความได้ว่าหกต้องการให้พวกเขากลับไปที่ต้นตอ และพวกเพื่อนๆที่ถูกดูดวิญญาณไปยังคงติดอยู่ใน The Machine เก้าจึงจะกลับไปที่ห้องนักวิทยาศาสตร์ เพื่อพิสูจน์เรื่องที่หกพูดและหาวิธีช่วย ขณะที่เก้าไปแล้วหนึ่งคิดว่ามันไม่มีวิธีอะไรที่จะหยุด The Machine ได้ นอกจากการทำลาย The Machine ทิ้งซะ ซึ่งทุกคนเห็นด้วยที่จะทำลาย The Machine โดยไม่รอเก้าส่วนเก้าที่กลับไปหาคำตอบที่ห้องนักวิทยาศาสตร์ก็ได้รู้ว่าพวกเขาเกิดขึ้นมาเพื่ออะไรจากกล่องไม้บันทึกเสียง และวัตถุครึ่งวงกลมก็คือตัวแปรสำคัญ ที่ทำให้ The Machine ทำงานหรือหยุดก็ได้ แถมนักวิทยาศาสตร์ยังบอกวิธีใช้มันอีกด้วย เมื่อก้าวรู้ทุกอย่างแล้วเขารีบกลับไปหาเพื่อนๆ ที่ตอนนี้กำลังกระหน่ำยิง The Machine อยู่ ก้าวบอกกับเจ็ดที่เหมือนจะเข้าใจเขามากสุดว่า พวกเราสามารถปลดปล่อยพวกเพื่อนๆที่ติดอยู่ใน The Machine ได้ แค่ต้องมีคนเสียสละและคนคนนั้นก็คือก้าวเอง ก้าวจึงบอกวิธีใช้วัตถุครึ่งวงกลมให้เจ็ดฟัง ยังไม่ทันรู้ว่าเจ็ดเข้าใจวิธีใช้หรือเปล่า The Machine ก็เข้าถึงตัวพวกเขาแล้ว ก้าวจึงต้องดึงความสนใจจาก The Machine เพื่อให้เจ็ดได้ดึงวัตถุครึ่งวงกลมออกจาก The Machine หนึ่งกับคิดว่ามันไม่ถูกต้อง เพราะก้าวรู้วิธีใช้งานวัตถุครึ่งวงกลมดีกว่าใครๆ หนึ่งจึงเสียสละตัวเองเข้าไปแทนที่เก้าเพื่อให้เก้าได้จบเรื่องนี้ ขณะที่ The Machine ดูดวิญญาณหนึ่งไป เก้าก็รีบเข้าไปดึงวัตถุครึ่งวงกลมออกมา เพื่อหยุดการทำงานของ The Machine หลังเหตุการณ์เลวร้ายเก้ากับเจ็ดและคู่แฝดสามสี่ที่เหลือรอด ได้ทำพิธีส่งวิญญาณให้กับเพื่อนๆ โดยการปลดล็อกวัตถุครึ่งวงกลมให้เปิดออก และวิญญาณของเพื่อนๆก็ถูกปลดปล่อยเป็นอิสระ และลอยขึ้นฟ้าไปจนทำให้เกิดเมฆฝน ส่วนฝนที่ตกลงมาก็มีสิ่งมีชีวิตจิ๋วๆ เหมือนเปิดโอกาสให้มนุษย์ได้แก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด โดยการก่อกำเนิดสิ่งมีชีวิตอีกครั้ง จบการ์ตูน Super Nine ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบการสปอยหนังของทางช่องเรา ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย